สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเราแนะนำรถกระบะมือสองให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ท่านใดมองหาซื้อไปใช้หรือว่ากำลังมองเรทราคารถยนต์ณปัจจุบันกันอยู่นะคะ ท่านสามารถเข้ามารับชมกันได้นะคะ เพื่อจะได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นเรทราคาเบื้องต้นนะคะ เป็นความรู้ค่ะทุกท่านพื้นฐานนะคะ หรือถ้าสนใจก็สามารถติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ รถยนต์คันนี้ค่ะเป็นรถ Isuzu D-Max X-series เครื่องดีเซลค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ รถปี 2011 ค่ะ สวยดูดีตลอดทั้งคัน ทั้งภายนอกภายใน ทรงสวยสีสันดูดีค่ะ พร้อมใช้พร้อมขับได้เลยนะคะ ภายในเป็นเบาะทูโทนค่ะทุกท่าน 2 สีนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ ราคา 175,000 บาทค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ แผงประตูไม่แตกค่ะ สภาพตามในรูปนี้เลย พิกัดดูรถกรุงเทพมหานครค่ะ แถวสาธุประดิษฐ์ 49 นะคะ สนใจโทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือว่านัดดูรถค่ะ ติดต่อโดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ แนะนำให้นัดหมายล่วงหน้าและไปดูตัวรถด้วยตนเองก่อนค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์กับตัวท่านและความสบายใจของตัวท่านเองนะคะ แอดไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ